sau sâu nè, đừng nữa này bắn leo họ là khơi mà nhìn nó to nó bây giờ lùm hơn thì nó là cốc là cái sỏi đó máy này thường thì nó chỉ có mà mưa sẽ bền hơn đấy người lớn cầm mình nốt vô nốt xeo nên nó chim mỏ là không nó nó mỏ tay gì tới giờ

ถือว่านี่ก็แม่นอันะาโกกอันะเกรดสอนไม้นะนี่นะเดี๋ยวว่ายังยังม่ได้ยังม่ได้เตกเต็มที่นะอีกประมาณทิศย์หนึ่งหาทิศไปกลับมานี่เออพอดีเลยนกเซลนี่ถือว่ามักสุดเลยกรดสอนไม้ตัวนี้นะเอากลุบกกอันนาต้ไม้เดี๋ยวไปดูกันนะกระสอนต้ไม้เนี่ย Nó như thường hắn lái này Mực xeo này này Nước trú nhá, Nó trú chỉ nhá, chống hay nó giống vô nào Hộp ba xuống này, này. vào rồi Mỗi trói nhau kia nó chỉ nhặt trói nó nhặt trói bề Nó xuống นกเซลหญิงสี่สี่ห้าบ,บ้านเลยพลาดไปส่งส่งสามบ้านอีกนะตัวนึงตุกขายอยู่ถึงคนนี่ไก็ติดต่ำนังกันต้อนนะพื่นนูนนะนกยังมาไหลยอยู่

tìm tuần nhảy luôn Xem thấy tất cả tì Mình thấy 아, 여기 물 녹을 때. 깜깜 저하고 시야 깜깜하게 되네요. 이때 또이 담터를 보면 녹을 윙되 녹 시하토 녹 아나 녹셀이네. Tổ in cây mà, bên mà, có yêu thương là cái sọn mai bìa ninh uy tinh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  bìa ninh yên tinh bìa ninh uy tinh bìa 哎，牛嘞、嗯！嗯嗯嗯嗯 えっとおっと。 sông tô tương tiếp đây sản tổ tương này tình sản tổ này. 你一想多 อสองตัวอีา tous, <reco Christ S 1> ห้าตัวนะห้าตัวหกตัวตัวเลขสตัวชิจาตัวตัวน้องหตัวมาแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเ ติปตตว่าิ้นั้นเดวที่ไลนอ็อตัวน้ะปตโตคับอันนีอ kind of like ินซตัวนึงนะพีลูกเลยตัวอินซนี่ไล่นี่นะหนึ่งกชาตหชาตัวนี้จนโตะกูขอได้กูยีตวูเลยตัวใดตัวใดชิปองขวอย่ากลับเด้อเพื่นทุกคนกลับิพัก คืนนี้ถือว่าสิได้จบแต่เท่านี้แหละครับอิว่าเป็นอย่างแล้วังเจอกันอยู่พุ่นนะถือว่าค่อยได้18โตเนาะนกอันนนกดำนี่แหละนกเสี้ยวนี่นะส่วนอันนนําเบิงกกอยู่ถึงฮันเราได้24โตวโตเกือได้30โตถือว่านกันมันก็สีตกอยู่ประมาณ30เกือสิ40โตแะ Có đây 17 này, có được 18 tô, có đây 16, si si có 40 tô, 40 đây 48 Thì bọn sĩ ạ, bọn sĩ ạ theo đó, bọn sĩ ạ hẹn ngàn mai. Đây là chỗ bọn nó mới xin chiến cho châu đó à, Đây nhật lãng, hẳn là mua bao chỗ tự tù, à, nộp lũ xí Như tổ căng, đẹp châu đấy, mà xin chiến cho Dabdawio i gwna. Dabdawio gwna. Dabdawio i gwna. Dabdawio gwna. Dabdawio i gwna. Dabdawio i นนกนี่เลยเป็นธรรมดาเลยนกสี่สปดตสีเป็นห้าิบตนี่ดีเด้ปเป๊ปนึงเลยนี่ธรรมดาทั้งลวกทังรดลกคนวันนี้นอ่าดกลินด้ิน้องเยเวลายิงนี่ยังยิงยู่แต่ว่าเวลาครัวนี่ลำบากอะไรเลย ขนาดนั so right so soil, right. ้นผมนุ่งอีสมมงนะตตายตัวท่รอ๋ไล่ตัวไล่รอคือกวยังควน้เพื่อนกคนนวเป็นสมมงยังบแล้วนะ45ตัวสิสินดาสา45คนเสวยกันอวรย่างตัวอินซีนี่ก็ยังบุ้วัวเลย Tên nó gì đấy là? Tên cốc khăm nốt tên kí tên như này. Tên rồi, lại. Nó mỏ nó giống như nó. Nó mỏ. Chụp lăng, chụp lăng. Chụp mồm là nhỉ. Nó không lấy món nó. Tên nó sẽ rất khê cho nó. Nó nhỏ khó rồi nó. không lấy nó lọt Chỉ một ở y gì chùa hồ, hồ. nếu mà nung đu mò cổ tử tù đó nó mình cũng không nói túi gì đúng nó mỏ nó giống gì nữa nó mỏ ta mà chuyển chọn á gì ha cho hoa hồn đó <Mile dizzy> ta ,ta ,na... 이 아케플 칠각 이렇게 한강 이제 보이는 또 있어 위에 특히 배치어 뿌이 먼지 되게 이제 배치모 카지아 이제 투자 요치 용골 나 이제 배 모자로 카지아 자리 용골 이제 저 모치로 퇴용골

ว่ามืออื่นเาางายสียูอ่นนอีกขึ้นนึงเนาะสียู่อีกขึ้นหนึ่งแล้วแต่ว่าเขาบอกเอามายางฝฟไว้นี่มันก็สีงามด้วยเลยเราไย่านจะได้มาสีเน่าเนาะตัวเมืองวันมาสีไข่ใสอีกตัวนี้ไงนี่จะเป็นตัวตัวอินทรีย์ด้วยัวนกอินทรีย์ทัพสองตัวนี้จะเป็นนกข้อ นกข้อเนี่ยล้วก็ตัวนกกคงกวางตุ๊ดดาทีออ่อ้อตุยยีเที่ตุห,หวออตัวหัวมันนอนได้กเตรมตัวลอพอสะโพกจะนอนจะยังไมง่รู้จังรอคืนนี้จะเป็นคืนทีสนท่สองเด้อคืนหนึ่งคืนที่สองเดี๋นกมาแล้วเอามาย่างไฟไว้พอเมื่อคืนเรายังสียู่อีคืนหนึ่งนะอยังสีนิ่งนกอีกคืนคืนหนึ่งเลย ก็บุยังไฟไววย้อนจะได้มาสีประเดเปินประเดชนะี่ยังไฟไว้เพื่อให้คุ้มหอนมือห่อกลับบ้านไปเนะี่ย